เอาล่ะ เสื้อผ้าฉันเป็นระเบียบสักที โอ้แม่เจ้า วิกกี้ เธอต้องดูรูปเก่าของเธอรูปนี้ที่ฉันเจอ อ่า ใช่เลย ฉันจะลืมวันคืนแห่งสิวกับเหล็กดัดฟันไปได้ยังไง อุ๊ย อย่าโพสต์รูปนี้เชียวนะเอมี่ ดีจริงๆที่ช่วงวัยรุ่นได้ผ่านไปแล้ว โธ่เอ้ย จะว่าไป ฉันยังมีเสื้อฮู้ดตัวใหญ่ตัวนั้นอยู่นี่นา ฉันคิดว่าน่าจะเอามาใส่ได้ แต่ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันดูแย่ขนาดนี้ เฮ้ ฉันพนันได้เลยว่าฉันเปลี่ยนเสื้อตัวเก่าให้เป็นชุดสุดเท่ได้ ถ้าคุณมีเสื้อฮู้ดตัวเก่าอยู่ ทำไมไม่ลองเอามาดัดแปลงใหม่ล่ะ ก่อนอื่นเอาเชือกออกมาจากฮู้ดและเก็บไว้ก่อน ต่อมาให้ตัดผ่านตรงกลางเสื้อเหนือกระเป๋านิดหน่อย เก็บส่วนบนไว้ก่อน เจาะรูเล็กๆสองรูที่ด้านล่างจะได้เอาเชือกใส่เข้าไปได้ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ โอเค แค่หมุนกลับแค่นี้ก็เรียบร้อย โอเค จำได้ไหมว่าเสื้อฮู้ดนั้นดูเป็นยังไง ขอแนะนำเสื้อฮู้ดสีแดง สองจุดศูนย์ แม่เจ้า พูดถึงการเปลี่ยนเสื้อฮู้ดน่าเบื่อให้ดูเจ๋งสุดๆ เลยทำให้นึกได้ว่าทำไมดันใส่แบบเดิมอยู่อย่างนั้นได้ตั้งหลายปี ฮ่าฮ่าแมวพวกนี้ตลกชะมัด โอ้ ใครน่ะ ใจเย็นสิ คุณบุรุษไปรษณีย์ไม่ต้องกดกริ่งถี่ขนาดนั้นก็ได้ เย่ เสื้อสุดเจ๋งที่ฉันสั่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ เอาล่ะ มาลองใส่กันเลยไหม โอ้ เสื้อนี้ใหญ่เวอร์ สาบานได้ว่าฉันสั่งไซส์ M ไปนะ โอเค นี่มันใหญ่กว่าไซส์ M ทุกตัวที่ฉันเคยใส่เลยนะ เฮ้ย เสียเงินเปล่า มาดูซิว่าป้ายเขียนว่าอะไร โว้ว ฉันจำไม่ได้ว่าสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปนะ ฉันจะใส่เสื้อตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าคุณมีเสื้อยืดตัวใหญ่ที่คุณใส่ไม่ได้ ก็ลองเคล็ดลับนี้สิ เริ่มด้วยตัดส่วนล่างของเสื้อยืดออกประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ตัดครึ่งกลางของเสื้อจนถึงคอเสื้อ เมื่อตัดจนถึงคอเสื้อแล้ว ให้ตัดเอาบริเวณรอบคอเสื้อออก สุดท้ายตัดส่วนล่างของเสื้อให้เป็นฝอยๆแบบนี้ ทั้งสองด้านจะได้ดูเก๋ๆ ลองดู layer พวกนี้สิ ดูเหมือนเอมี่เพิ่งจะทำชุดเสื้อแบบไม่เหมือนใครให้ตัวเองนะ
บางทีวันที่ดูแสนจะปกติธรรมดา ก็อาจจะเป็นวันซวยได้ซะงั้น โอ้ แย่เลย เยี่ยมเลยเบ็ตตี้ เสื้อเพิ่งซื้อมาใหม่เลย ล้อกันเล่นหรือเปล่า หาตัวช่วยก่อน ลิลลี่ ถือไว้ จะให้ฉันทำไงเนี่ย ฉันไม่มีเวลาไปเปลี่ยนเสื้อนะ เว้นแต่ว่า ฉันจะแปลงโฉมมาซะเอง เอาผ้าพันคอผืนใหญ่ออกมา แล้วก็พันไว้รอบเอว ให้ยางช่วยมัดให้แน่น มัดให้ดีๆแน่นๆเลยนะ พอแน่นแล้วใช้สองมือจับปลายสองข้างด้านหลังมา แล้วผูกปลายรอบๆปม พอเสร็จแล้วหมุนผ้าไปทั้งชิ้น แล้วก็ใส่แขนเข้าไปในแขนเสื้อใหม่เลย แบบนั้นแหละ ได้เสื้อตัวใหม่สวยเป๊ะ ไปเข้าเรียนดีกว่า ไม่ได้เหงื่อออกแบบนี้มานานแล้ว ฉันเอาเสื้อไว้ในนี้ไม่ใช่หรอ ลาน่า เห็นเสื้อฉันไหม สาบานได้นะว่าฉันใส่ไว้ในนี้ ใครเอาไปหรือเปล่า หาอะไรในนี้ใส่แทนแล้วกัน ไหนดูหน่อย เยอะแยะเลย ไหน ตัวแรก ใครเขาใส่กันเนี่ย ไม่กล้าเดาเลย ฉันใส่สีแดงแล้วดูดีเนอะ ฉันไม่แน่ใจเลย ลาน่า นั่นเสื้อเชิ้ตผู้ชายนี่ ไม่อะ ดูพิลึก เอาไงต่อดี ยางมัดผมดีไหม ใช่เลย เอามาเชื่อมกับกระดุมแบบนี้ จะได้ดูเหมือนรอยจีบ แล้วก็พับแขน ลาน่า อะไรอีก อุ๊ย ได้เสื้อใหม่ไปเลย เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้ ฉันอินกับเพลงนี้จัง เยี่ยม สำหรับฉันนี่มันเพลงโปรดเลยล่ะ ว้าว ปาร์ตี้นี่ดีกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย โอ้ น้ำพันช์น่ากินจัง โอ้ พระเจ้า เจนนิเฟอร์ เราใส่ชุดเหมือนกันเลย โอ้ ไม่นะ เธอพูดถูก เราแต่งตัวเหมือนกันเลย นี่ไง ฉันถึงอยากวางแผนการแต่งตัวของเรา โอ้ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โทษทีนะ ทำอะไรเนี่ย ฉันเปียกหมดแล้ว ขอโทษนะ ฮ่าฮ่าขอโทษไปทำไมกัน ไปนะ เยจระเข้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าจะทำไงกับมันดี เดี๋ยวฉันว่าฉันมีทางออกดีๆแล้ว อย่างแรกฉันต้องถอดเสื้อออกแล้ววางไว้บนพื้นผิวเรียบ ขั้นตอนต่อไปอาจเสี่ยงนิดหน่อยเพราะต้องใช้กรรไกรตัดมัน ฉันตัดส่วนคอเสื้อและแขนเสื้อทั้งหมดออก สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคือภาพที่อยู่ด้านหน้าเสื้อ ทีนี้ก็ใช้มันสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ถึงเวลาใช้กรรไกรต่อแค่พับนิดๆแล้วตัดออกหน่อยๆ ทำทั้งสองฝั่งจากบนลงล่าง ทีนี้ฉันจะแยกมันออกมาแล้ววางไว้ข้างๆสำหรับขั้นต่อไป พับมุมด้านในของทั้งสองอันลงมา ถึงเวลานำแถบเสื้อที่ตัดไว้ก่อนหน้านั้นมาใช้ จะยืดมันออกนิดหน่อย แล้ววางตรงกลางระหว่างชิ้นเสื้อผ้าทั้งสอง ทีนี้ได้เวลาผูกมันแล้ว สอดไปกลับเหมือนผูกเชือกรองเท้า ฉันอยากให้มันแน่นแต่ไม่แน่นเกินไป เริ่มจากด้านบนไล่ลงมาถึงด้านล่าง แล้วพอถึงตรงปลายก็ผูกมันเข้าด้วยกัน โอเค พลิกด้านซะ แล้วทำให้มันตรง แค่นี้ก็ได้เสื้อใหม่แล้ว แค่ผูกทั้งสองฝั่งให้ดีก็พอดีกับตัวแล้ว เจ๋งไปเลย ฉันพร้อมสำหรับปาร์ตี้แล้ว ว้าว ดูเจนนิเฟอร์สิ ใช่แล้ว ฉันกลับมาแล้วทุกคน ถอยหน่อยสิเอวา เฮ้ยเจนนิเฟอร์ เธอดูดีจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้นะ เธอทำเสื้อนั่นเองเหรอ เจ๋งเลย โอ้ย เจนนิเฟอร์กับเสื้อโง่ๆนั่น
ว้าวโทมัสเล่นกีตาร์ได้ยอดไปเลย และการซ้อมของวงก็มันมาก โอเคบางทีอาจมันมากไปหน่อย เพลงร็อกบ้าบอคอแตก ลุยให้สุดไปเลยโทมัส เย้ สุดๆไปเลยพวก อะไรกันนักกันหนาสงสัยเพลงนี้คงจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว จริงไหมพวกหนุ่มๆ ว้าว โอเคพอดีเลย นี่มันสุดยอดจริงๆเลยพวก เกิดอะไรขึ้นในนี้ เล่นเพลงบ้าบออะไรของพวกเธอนี่ซ้อมพังบ้านกันอยู่หรือไง เก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้วเอากีตาร์นั้นไปทิ้งเดี๋ยวนี้ ฉันเอาจริงนะ ชาวร็อกเขาไม่ทำความสะอาดกันหรอก แค่จะเปิดฝาเจ้านี่ฉันยังเปิดไม่ออกเลยเร็วเข้าสิ อ่า นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เสื้อดำตัวโปรดฉันเละหมดแล้ว ว้าว พวกแต่มันดูเท่ขึ้นเยอะเลย วางเสื้อลงแล้วหาแผ่นอะไรแข็งๆรองไว้ข้างในหาลายฉลุที่ชอบวางลงไปจากนั้นพ่นด้วยน้ำยาฟอกผ้าขาวมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นยัง เอาลายฉลุออก เท่านี้ก็เรียบร้อย นายได้เสื้อตัวใหม่แล้ว เสื้อนี้อย่างร็อกเลยเพื่อน ใช่ของฉันก็เหมือนกัน นี่แน่ใจแล้วเหรอว่ากำลังทำความสะอาดกันอยู่ เชิญครับ โอ้ หยุดก่อนครับ ช่วยส่งเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยครับ อ๋อได้ครับ ฮะ มันรูดไม่ได้ อะไรเนี่ย ไม่นะ หัวซิปมันหักออกมาแล้ว ขอเวลาสักครู่นะครับ เออ ลงมาสิ เร็วเข้า โถ่เอ้ย ขอโทษนะสาวๆ อา ซิปนี่มันต้องรูดลงได้สิ มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ฉันสาบาน นี่เราต้องยืนรอไปจนถึงวันคริสต์มาสเลยหรือไง อา ดูซิว่าฉันควรเลือกสีไหนดี นี่แล้วกัน ลองใช้นี่สิครับ โอ้ ขอบคุณครับ ถ้าหัวซิปของคุณหักให้ลองใช้คลิปหนีบกระดาษแทนสิ มันได้ผลนะ ฟิว ช่วยเอาเสื้อไอ้บ้านี้ไปเลยครับ แล้วเจอกันครับ